They run from myself, and there's nowhere to hide. Your love I remember forever. Well, don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms, be you there. Must I imagine you there? Don't walk away from me. Don't you walk away from me. Nothing. Come on.
Come on, come on, come on. คุณเต้ย จรินทร์พรเย้
จะมาพี่หน่อย
ให้บอกเธอไปก็คงไม่เหมาะ จะจะจำได้ทุกคำหรือเปล่า ต้องใช้เวลาอีกตั้งมากมาย ที่เธอได้ยินเป็นเพียงส่วนน้อยในใจ
ปกติก็คือไม่ค่อยได้ร้องเพลง
ใช่แต่เพลงพี่เต้ยเพราะมากนะครับ
ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ
ก่อนจะไปเจอกับแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเห็นเพื่อนคู่ใจของ Woody ที่เราจะใช้ไปรับเจฟ ซาเตอร์นะครับ นั่นก็คือ The Kia อี วี ไฟว์ รุ่น Earth Exclusive เอ ดับเบิลยู ดี ครับ เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่เท่ดูล้ำสมัยแล้วก็มีสไตล์เฉพาะตัวมาก ๆ ซึ่งคันนี้ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง มีระยะทางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และถ้าเป็นรุ่น Earth Long Range มีระยะทางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี จะสูงถึง หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเลยครับ ไฟหน้าและไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบ Star Map ดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเรียงตัวของกลุ่มดาวครับ ที่มีเส้นสายต่อเนื่องแบบยาวโดดเด่นและก็มีเอกลักษณ์ครับ ดีไซน์ล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว การดีไซน์ของล้อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Opposite United แล้วก็มีการออกแบบนะครับด้วยรูปทรงเลขาคณิตที่ดูมีความขัดแย้งแต่ว่าผสานกันอย่างลงตัว ระยะห่างระหว่างพื้นรถเนี่ยนะครับมาถึงพื้นถนนเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก มิลลิเมตรครับ พูดเลยนะครับว่าขับขี่ไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจแล้วก็ไร้กังวลครับ สวยมากพูดเลย พอเข้ามานั่งข้างในเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่า interior เนี่ยมันมีความโดดเด่นมากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสัมผัสได้ถึงความอเนกประสงค์ของรถคันนี้ครับ ใครที่ได้มีโอกาสสัมผัสนะครับจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีความสนุกกับการเดินทางแล้วก็ฟังก์ชันครบครัน และอำนวยความสะดวกได้ดีมากครับ ภาพรวมในการออกแบบห้องโดยสารนะครับภายในเนี่ยมีความเหนือระดับมาก เห็นได้เลยนะครับ แล้วผมมานั่งก็จะรู้เลยว่าห้องโดยสารด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะมีความกว้างขวางมากครับ และมีพื้นที่ว่างเหนือศีรษะด้วยนี่นะเยอะมากทำให้คนที่นั่งโดยสารเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดพอเข้ามานั่งในเกียร์รุ่นนี้ พูดเลยว่ามันโปร่งโล่งสบาย happy ครับ นอกจากนั้นถ้าข้างหลังเนี่ยนะครับห้องสัมภาระเนี่ยขนาดใหญ่มากเลยนะครับ พร้อมแผงปิดสัมภาระแบบปรับตั้งได้อันนี้หลายคนชอบ ก็สามารถบรรทุกสัมภาระของคุณได้อย่างง่ายดายสามารถปรับรูปแบบการเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับหรือว่าการใช้งานได้หลากหลายมากครับ รวมถึงสามารถใช้เป็นโต๊ะวางของนะครับหรือว่าทานอาหารระหว่างไปแคมปิ้งได้ด้วยครับ สรุปเลยก็คือเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับที่มาในรูปแบบของ เอส ยู วี อย่างแท้จริงใช้คำนี้ก็ได้ครับ Real เอส ยู วี Body จะบอกว่าใครที่ได้มีโอกาสเห็นอย่างวู้ดดี้เห็นก็ตกหลุมรักเกียร์รุ่นนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นแฟนของเกียร์มายาวนาน อยากจะให้ทุกคนติดตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้ เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนนะครับให้ความสนใจเรื่องของเกียร์มาก แล้วรุ่นนี้จะบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ภายนอกนั้นดูสวยงามมาก และภายในก็คือฟังก์ชันครบ ถ้าคุณสนใจ เอส ยู วี เนี่ยนี่คือรุ่นที่อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราไปรับแขกรับเชิญกันดีกว่าครับ วอดอวอแวมาแล้วนะครับ กับแขกรับเชิญสุดโปรดของเราเจฟซาเตอ
เย
ร์สวัสดีค้รับเป็นแขกคนโปรดของเราเพราะว่าได้ออกถึงสองครั้งแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมขับแทนแล้ว
นะครับ ใช่
จะเป็นพี่วู้ดดี้มานั่งฝั่งนี้แทน
ผมไม่นั่งแล้วคุณมาเป็นพิธีกร
โอ้ย
จะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยขึ้นมาบนรถเราก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกนะครับ แต่ว่าวันนี้เตรียมตัวมาอย่างดิบดีแล้ว
ครับผม
ดังนั้นขอเลยแล้วกันเปิดรายการขอเป็นเพลงที่ตอนนี้คุณเลือกหนึ่งเพลงที่คุณชอบมาก
ฮะ
เดี๋ยวก่อนขอสร้างบรรยากาศนิดนึง ในเมื่อเรามาอยู่บนเกียร์คันนี้คันใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยนะครับขอเปิดซันรูฟก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม ผมเปิดให้ดีกว่า แค่สัมผัสที่
เออ
ไปแค่สัมผัส
แค่สัมผัสเนาะโอเค
ฮะ
You see through right to the heart of me.
You
Break down my walls with the strength of your love.
I never knew love like I know that with you, with every survive, seem I can hold on to.
I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside.
They run from myself, and there's nowhere to hide. Your love Remember forever.
Go ahead.
Well, don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms, if you're there. Must I imagine you there? Don't walk away from me. Don't you walk away from me. Nothing. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms, if you there. Must I imagine you there? Don't walk away from me.
Don't walk away from me.
Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
If I don't have you.
If I don't have you.
Don't, don't have you.
Ooh.
Yay! Nice.
Oh my God. This is one of my favorite songs.
Yeah.
But I've never sang with someone so
Mine too. No, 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 just
amazingly good.
thank you, thank you.
ดีใจที่ได้ร้องด้วยกัน
ครับผมขอบคุณครับยิน
เพราะว่าเพราะเป็นเพลงที่แบบเราร้องกันมาตั้งแต่เด็กเนอะ
ใช่ เป็นเพลงที่แบบร้องในรถแบบตลอดแล้วก็แบบอีกเพลงคือ
เออ
listen อย่างเงี้ย
ใช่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 
Listen แล้วแบบมันต้องแบบมันเหมือนแบบโค้ชเราไปด้วยอะวิธีการร้องวิธีการอะไร
เออ ตอนนี้จะบอกว่าเจฟได้เตรียมโปรเจกต์หลายตัวอยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เห็นโปรเจกต์มาเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับ
นอกจากเพลงเนี่ยเอ่อต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์
ออฟเกีย อี วี ไฟ
เกียร์ อี วี ไฟ
Kia อี วี ไฟ Make a bold move
Make a bold move
เพราะจริงๆทำเพลงด้วยไง
เออ
แล้วก็คือเพลงก็คือ Make a bold move เนี่ยแหละไม่กล้าไม่เกิด
ครับ
คือเป็นเหมือนเป็นแบบว่าสโลแกน
อืม
หรือว่าเป็น like core idea ของเนี่ย
ครับ
Kia อี วี ไฟ
เออ
มันเป็น core idea ที่ผมรู้สึกว่าแบบเรา feel กับมันนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเราผ่านช่วงนั้นมาเหมือนกัน
ยังไง
แบบที่แบบตอนช่วงที่แบบขายเพลงกินนะพี่เหมือนว่า
อืม
feel feel แบบว่าเราเรายังไม่มีงานใช่ไหม
ครับ
เราก็จะมีวิธีการแบบว่า เราก็ขายแบบเพลง ขายเพลงเพื่อที่เราจะมีเงินมาใช้ใช่ไหมช่วงนั้นก็แบบ decision แบบนานมาก เพราะว่าเราไม่มีเงินใช้แล้วก็แล้วก็ไม่ชอบการแบบยืมคนอื่น แบบยืมพ่ออะไรเงี้ย
อืม
เออรู้สึกว่ามันเราโตแล้วเราต้องจัดการตัวเองได้อะไรเงี้ย ก็เลยไปแบบสมัครงานที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็น feel feel เหมือนแบบโปรแกรมที่เราจะพัฒนาเราไปเป็น junior ซี อี โอ
ครับ
ซึ่งอนาคตก็จะแบบโอ้แบบก็เงินเดือนดีอ่ะ
อืม
จำได้ว่าเข้าไปแล้วมีcandidate อยู่ผมกับอีกคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่า
ครับ
พี่อะชอบเรามากนะพี่แบบรู้สึกว่าแบบไปได้อะไรวิธีการจากการสัมภาษณ์ทุกรอบมันมีผ่านแบบสามสี่รอบอะไรเงี้ยแล้วภาษาสัมภาษณ์แบบยาวมากแต่ละครั้งยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าพี่ชอบมากแต่ว่าไปคิดก่อนว่าอยากทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า
อืม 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 อืมให้ไปคิดด้วย
เออแล้วเขาบอกแล้วแล้วเขาก็ออกจากห้องไปแล้วผมก็นั่งคิด
อืม
เราจริงๆเราชอบหรือเปล่าวะกับการทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็แบบเฮ้ยไม่ดีกว่าเรากลับมาทำสิ่งเราชอบดีกว่าทำสิ่งเรารักดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจปฏิเสธแล้วก็บอกขอโทษจริงๆแบบผมรู้สึกว่าผมยังอยากทำในสิ่งที่ผมชอบอยู่
เออ อืม เออ
เออแล้วผมก็ลงลิฟต์ไปด้วยความแบบความกลัวเหมือนเดิมยังกลัวอยู่แบบว่ายังยังรู้สึกว่าแบบกูตัดสินใจถูกปะวะอะไรเงี้ยอยู่แต่ว่า
เออ เออ แต่ตัดสินใจแล้ว
ใช่ตัดสินใจไปแล้วแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราเรารักสิ่งนี้จริงๆอะเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำก็เลยแบบตัดสินใจกลับมาทำแบบเต็มที่กับกับเพลง
เออ ซึ่งถ้าเกิดวันนั้นคุณยังไปต่อตรงนั้นแล้วคุณไม่ได้ลงมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นแบบทำทำงานในสายงานที่ต่างจากวันนี้ไปเลยอะไรเงี้ยหรือไม่
อืม อืม
eventually พอเราทำไปสักพักรู้สึกว่า
อืม
ไม่ใช่แล้วเราอาจจะลาออกแล้วกลับมาทำอันนี้ก็ได้มันก็มีหลาย way แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า make a right decision แล้วนะเพราะว่าวันนั้นอ่ะมันก็เราไม่รู้อะไรแหละแต่เรารู้แค่ว่าให้ความชอบเรานำเราไปแล้วกันว่ามันจะไปยังไงได้บ้าง
อืม พี่ว่าการ make a bold move หรือว่าการตัดสินใจที่มันกล้าแกร่งเนี่ยนะและมีพลังเนี่ยมันเติมไฟให้กับตัวเรานะรู้สึกว่าแค่ตัดสินใจมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับหลายๆคนแต่พอมันใช้ใจในการเลือกและเคาะปุ๊บเนี่ยพี่ว่ามันมีแต่ยังไงก็ได้อะทุกอย่างดีเสมออะ
อืม
เออพอมันเคาะออกมาแล้วแล้วคุณก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วพี่ก็แบบดีใจมากนะแล้วจะบอกว่าการที่ร่วมงานกับเกย์เนี่ยแบบพี่ยังไงคือเขาโทรมาคือผู้จัดการหรือว่า
จริงๆทุกทุกพรีเซนเตอร์ของผมดีกว่าผมผมจะจะชอบคนที่มี
อืม
like ปรัชญาแบบเดียวกันอะ
ครับ
core message แบบเดียวกันอะไรเงี้ยอะไรที่ผมไม่ทำผมก็จะไม่รับนี่หมายสมมุติว่าผมไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์
เออ อืม
<laughs> ผมก็จะไม่รับ
อืมอืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วเราจะเอาจากตัวเราเป็นหลักแล้วก็แบบว่าศึกษาจริงๆเราชอบจริงๆอะไรเงี้ยเออแล้วเหมือนวันนั้นเราก็คุยกันแล้วเขาก็แบบเออสนใจว่าเราชอบในปรัชญาของเราชอบวิธีการทำงานเพลงชอบ
ครับ อืม
branding ชอบเนี่ยความเป็นเจฟซาเตอร์ที่มันสื่อสารเรื่องของแบบสิ่งที่เราทำตลอดอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาแบบพูดถึงความไม่กล้าไม่เกิดขึ้นมาเออมันมันมันจูนกันอ่ะเหมือนที่เล่าให้ฟังคือทุกวัน
ครับ
decision ที่เกิดขึ้นคือแบบเราต้องเจอกับ decision ที่มันยากตลอดอะไรเงี้ย
อืม
มันต้องอาศัยความกล้า
ครับ
บางทีเหตุผลไม่พอ
อืม
มันต้องใช้ความกล้ามันต้องใช้ build ตัวเองเพื่อให้ผ่านแต่ละวันไปหรือว่าในอดีตก็ตามอะไรเงี้ยมันเราผ่านเรื่องนั้นมาได้แบบที่แบบโหมันต้องใช้
อืม
energy ในการผ่านมามากอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ
เออ
core message ตรงกันแล้วก็เขาเขาน่ารักมากแล้วเขาก็มีแบบเปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เพลงอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ที่แบบเรารู้สึกว่าเนี่ยนี่คือ
อืม เออ
definition ของความกล้าของเราแล้วก็นี่คือ definition ของความกล้าของเรามา merge กันนะเราก็เกิดเป็นสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือ Kia อี วี ไฟว์ แล้วก็ Jeff Satur อะไร
เดี๋ยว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 เขาให้คุณแต่งเพลงด้วย
ใช่
Really
yeah
เพลงชื่อว่า
ไม่กล้าไม่เกิดก็คือเป็นแบบชื่อของแคมเปญนี้เลย
เออไม่กล้าไม่เกิดอ่ะลองฟังดู
ไม่เกิดใช่ แสงสว่างมันอยู่ที่ตรงปลายทาง และความกลัวนั้นจะละลายไปและหากว่าแม้ นานนาน แต่มันคงไม่นานเท่าไร แค่เพียงเธอนั้นต้องก้าวต่อไป
ชื่อเพลง Make a Make a Move Make a Bold Move
Make a bold move. Yeah, make a bold move.
จะบอกว่าหนังโฆษณาที่เจฟเล่นให้กับเกียร์ตอนนี้ สิบ ล้านวิวเลยนะครับ
ไม่กล้า ไม่เกิด
เธอยังคงวนเวียนอยู่ในที่เดิมๆ
เกิด ตัวตนที่ชัดเจน
Let's make a bold move.
เกิดแรงบันดาลใจ สิบล้านวิวครับ
สุดยอดมากครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามผลงานนะครับของทางเจฟร่วมกับเกียร์ด้วยนะครับ ตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเกียร์ทุกช่องทางเลยนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ไปตามช่องทางนั้นครับ
ครับผม ก็จริง ๆ แล้วเนี่ย เดี๋ยวช่วงนี้จะมีการแบบว่าจำลองห้องซ้อมของผม
ครับ
ซึ่งทำให้แบบว่าได้รู้แน่นอนว่าคำว่า bold move เนี่ยมันเป็นยังไง
เออ
แล้วมัน relate ยังไงกับกับความเป็นแบบ music ความเป็น Kia อี วี ไฟว์
บอกได้ไหมเมื่อไหร่ยังไง
อันนี้ต้องไปติดตามใน ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเกียร์ อี วี ไฟว์ ดอท คอม
เอางี้ดีกว่า ถ้าจะให้เจฟจัด one day trip หนึ่งวัน
ครับ
อยากจะขับเกียร์ อี วี ไฟว์ คันนี้ไปที่ไหน and why?
And why?
อืม where and why?
ผมเป็นคนที่ชอบทะเล ผมว่าจะขับไประนองก็ได้
เออระนอง
เพราะว่ามันเป็นที่ที่เมื่อก่อนผมผมเคยไปกับครอบครัว
ครับ อืม
บ่อยๆ แล้วก็เป็นที่ที่แบบขับหกชั่วโมงอะพี่หกชั่วโมงยาวๆเลย
ครับ อืม
มันจะมีความทรงจำดีๆอะระหว่างทาง ผมเป็นคนชอบขับรถมาก ยิ่งขับคนเดียวนี่ยิ่งชอบ
เออ
<laughs> และเพลงส่วนมากผมจะมาจากในรถ
หมายถึงว่าที่แต่งเพลง
ซ่อนไม่หามาในรถ
เหรอ
นั่งคิด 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 นั่งคำนั่งคำถาม
นั่นคิดว่า
อย่างที่บอกคือ เพลงจะมาตอนที่เราได้นั่งคุยกับคนเดียว ได้ตั้งตั้งคำถามคนเดียวนั่งคิด
อืม
เออทำไมความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้นะ ความสัมพันธ์มันจะต้องมีรูปแบบนี้ก็คือซ่อนไม่หาหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเกิดคำว่าซ่อนไม่หาออกมา
อืม
ถ้าขับไประนองเราก็จะได้ไปเนี่ยไปชมทะเลหรือว่านั่งนั่งเรือข้ามฟากไปอะไรเงี้ย จริงๆเป็นคนที่ชอบระหว่างทาง
ครับ
มากพอๆกับตอนที่ถึง destination แล้ว
เออ
เพราะว่าระหว่างทางก็มีความสุขอะเราขับแล้วเราก็ฟังนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ด้วยความที่มันแบบหกชั่วโมงใช่ไหมพี่
เออ
มันก็จะมีแบบเราต้องจอดงีบ บางทีไม่ไหว
อืม
คือผมชอบอีกอย่างคือเนี่ยเบาะมันแบบว่าปรับแบบ relaxation seat อะมันแบบปึ๊บแล้วมันก็ปุ่มเดียวแล้วมันก็นอนแล้วเบาะมันก็แบบมัน
อืม
relax อะเบาะมันนุ่มแบบ feel feel first class เลย
First class เลย
first class เลย หรือว่านอนอย่างนี้แล้วแบบไม่ถนัดใช่ไหมพี่พี่ยกอันนี้ขึ้น
อืม เออ
<laughs> แล้วพี่ขาพาดมาเนี้ยแล้วก็หมอนแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วด้วยความที่มันแบบ
เออ
seat มันติดกันอะใครที่แบบอยากใกล้ชิดมากเอาพี่ก็เปิดตรงนี้ออกแล้วมันก็จะแบบลิงก์กันได้เลยใช่
เออ อุ้ยดีจังเลย เพราะว่าปกติแล้วไปกับแฟนที่ไม่รู้จะวางมือตรงไหนไง
อ๋อ
ทำไมไว้ของเราก็ของเขา
มันไม่
แต่อันเนี้ยไว้ตรงกลางได้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ มีมีมีตรงกลาง
โอ้
มี area ตรงกลางไว้เตะบอลได้ตรงนี้กว้างมาก
ใช่
ครับผม
ที่กว้างมากนะทุกคน
ครับผม
นี่จะบอกเลยว่าวันนี้คุณจะกรี๊ดแน่นอน
อะไร
เรามีนัดกับคนคนหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่คนเดียวเหรอวันนี้ไม่ใช่คนเดียวเหรอ
No รายการนี้ต้องมีเซอร์ไพ ส์แล้ววันนี้เนี่ยเธอรออยู่ข้างทางแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับเธอกันครับ
เป็นแฟนพี่วูดดี้หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่เออเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนแต่คุณรู้จักเขาแน่นอนแต่คุณจะกรี๊ดมากแล้วเราทุกคนที่ติดตามรายการนี้จะกรี๊ดมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงร้องของเขาครับนี่
อ๋อ
หันหลังอยู่เห็นไหมคิดว่าใคร อ่าคิดว่าใคร อืมคุณคุณไหม คุณคุณไหมเนี่ยเดินมาละเดินมาละเดินมาละ Come on come on come on คุณเต้ยจรินทร์พร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่เขาเขาบอกว่าจะเป็นใครจะเป็นใครจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เต้ยเองค่ะ
ครับ
ไหนส่องหน้ามาสิ
สวยอยู
เต้ยจรินหน้าหน้ามาน่ารักมาก
่ คุณรอข้างทางนานไหมครับ
รอนานมาก
โทษทีแบบรอกันนานไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะ
ทีมงานเขาบอกว่าเขาไม่บอกว่าทำไมเป็นเต้ยเจฟเล่าให้ฟังที่คุณรู้จักกันยังไง
ผมมาเป็นเป็นเป็นแฟนคลับเอ่ออุบัติรักข้ามขอบฟ้า
อ่
เออ
ใช่แล้วผมก็แบบเป็นติ่งพี่เต้ยไง
า
เออ
เคยไปซื้อเสื้อพี่เต้ยที่งานช้าง
เออ
ใช่ค่ะตอนนั้นเต้ยเหมือนแบบว่าถ่ายชีวิตช้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่เต้ยขายเสื้อ ใช่
เออ
ค่ะเราเต้ยทำเสื้อเสื้อยืดช้างขาย
ครับ
ใช่แต่พี่เต้ยจำผมไม่ได้หรอกแต่ผมจำพี่เต้ยได้
ใช่ค่ะแล้วเขาไปซื้อ ตอนนั้นอะที่เจ๊บอกเต้ยอะเต้ยจำไม่ได้จริงๆแต่ว่าพอเต้ยมานั่งนึกย้อนอะอ๋อ
เออ
อ๋อก็จำไม่ได้อยู่ดี
จำได้ <laughs> แต่ว่าเต้ยจำสายตาของเขาได้พี่วู
เออ
เฮ้ย
ดดี้
เออ
ใช่เพราะว่าเวลาเขามองอ่ะเขาจะมองแบบมองอย่างเงี้ย
เออ
เหรอ
มองอ่ะ เจฟมองพี่หน่อย
เอ๊ะทำไมเจฟวันนี้ดูเขินๆยังไงก็ไม่รู้เอ๊ะเพราะอะไรอะ
ไม่มีอะไรครับก็ดีครับเอ่อไปไปสคริปต์ต่อแล้วกัน
เจฟมองเจฟ เจฟมองพี่หน่อยเจฟมองพี่หน่อยเอ้ย
ไอ้
เห็นหน้าม้าพี่เต้ยไงเพราะพี่เต้ยตัดหน้าม้ามา
เขินจริงเลย ชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเต้ยฮะได้เป็น เอฟ ซี ของเขา
ชอบผลงานนะชอบชอบความที่แบบพี่เต้ยเป็นพี่เต้ยมากคือจะรู้เลยว่าสิ่งนี้คือพี่เต้ยอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
อืม
ความแบบเอกลักษณ์ของพี่เต้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานแสดงผมตามทุกเรื่องเลยนะ
ครับ อืม
จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่
ล่าสุดของพี่พี่เล่นเรื่องอะไร
อินิกมาภาคสอง
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่
ยังยังไม่ได้ถ่ายแต่ใกล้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 จะได้ถ่ายแล้วค่ะคือจริงๆอ่ะไม่เคยเจอเจฟแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ครับ
ที่มันจะมีงานหนึ่งเป็นงานแฟชั่นแล้วเราไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนกับเจฟอะนั่งอยู่ตรงข้ามเตย
ครับ
แบบเยื้องๆอะไรอย่างเงี้ยเต้ยก็แบบเอ๊ะ
อืม
ทำไมน้องคนนี้เขานั่งจ้องหน้าเราแบบแปลกๆแบบเวลาเขาจ้องเขาจ้องอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เขาเขามองอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกเออพี่รู้ไหมผมดูบัตรละข้ามขอบฟ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมดูมันจบประมาณสามรอบอะพี่
สามรอบ
ใช่เพื่อดูพี่เต้ยแล้วไม่ไม่ไม่ได้ดูพี่พี่ไมค์เลยนะดูพี่เต้ยคนเดียว
เออ
ไม่เผื่อเผื่อเผื่อพี่วูดดี้ไม่รู้มันคือเป็นเอ่อซีรีส์เรื่องแรกของเต้ยค่ะ
เป็นเป็น ใช
เออคุณเต้ยขึ้นมาบนรถคันนี้คุณวอร์มเสียงหรือยัง
่
อุ้ย
วอร์มหรือยังคุณไม่ใช่ว่าขึ้นมาเล่นๆแล้วก็แบบมานั่งคุยเรื่องชีวิตนะ
คือวันเนี้ยพอรู้ว่าจะได้มาขึ้นรถกับเจฟใช่ไหมคะ
เออ
คือสิ่งแรกเลยอ่ะเต้ยอะอยากฟังเจฟร้องเพลงมากๆคือเต้ยเป็นคนที่ชอบฟังเจฟร้องเพลงสด
อืม
มากๆเอาจริงๆพี่วูดดี้ ตั้งแต่ที่รู้จักเจฟปุ๊บอ่ะก็เลยกลายเป็นติ่งเจฟไปแล้วด้วย
อืม
เป็นคนวันเสาร์เฮ้ย
ไอ้
แล้วก็ติดตามผลงานของเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากฟัง
เพลงโปรดครับเพลงโปรดคือตอนนี้
จริงๆชอบทุกเพลงแต่ว่าที่ชอบสุดๆเลยชื่อว่า
อืม
Yellow Leaf
โอ้เจ๊
ใบไม้เหลือง
ทำไมใจมันตรงกันจังเลย แต่ที่เราอยากเห็นนะคือเต้ยล้อกับเจฟ
เอ้ย
ดังนั้นจัดมาสักนิดนึง
ฟินมาก
เสียงหิ่งห้อย
ค่ะ
เสียงหิ่งห้อย
<laughs>
ลองดูใบไม้ที่ร่วงลงมา ล่องลอยมากมายไปตามสายลมที่พัดผ่าน อย่างกับความรักที่พูดไปไม่พอสักที บอกเธอในทุกๆวันและเวลา ทุกเสี้ยวนาทีและทุกชั่วโมงที่ผ่านผ่าน แต่ก็ยังไม่เป็น ทั้งหมดข้างในหัวใจ ให้บอกเธอไปก็คงไม่หมด จะจำฉันได้ทุกคำหรือเปล่า ต้องใช้เวลาอีกตั้งมากมายที่เธอได้ยินเป็นเพียงส่วนน้อยในใจ ตลอดชีวิตก็คงไม่หมด จะอยู่และรอฟังมันไหม ช่วงนิรันดร์ ไม่รู้รอกันได้ไหม
ฟินมาก
ฟินมากได้ฟังเสียงเต้
ฟินแล้ว
ยผมไม่ได้ฟังเสียงเต้ยนาน
<laughs>
ยินดีที่ได้ร่วมร้องเพลงกับพี่
มากแล้วว่า
ปกติก็คือไม่ค่อยได้ร้องเพลงเท่าไหร่
เต้ยครับ ใช่แต่เพลงพี่เต้ยเพราะมากนะ
เออ
ยิ้มค่อยๆแค่เธอยิ้มค่อยๆ
เจฟ
หัวใจ
พอแล้วพอแล้ว
เพิ่ง
อ๋อ
เมื่อไหร่จะกลับมาร้องแบบเป็นทางการ
รอเจฟทำให้ค่ะเจฟทำเพลงให้
โอ้คุณก็เป็นศิลปินของค่ายเขาเลย
<laughs> อุ๊ยเปิดรับสมัครไหมคะ
ผมไม่ ผมไม่มีศิลปินศิลปินคนเดียวคือผมเอง
อ่ะ
<laughs>
เราร้องอยู่ด้วยกันบนรถจนตะวันตกเลยนะเนี่ย
จริงด้วยค่ะ
ก็เป็นเป็นภาพโรแมนติกอีกแบบเพราะวอดอวอแวไม่เคยถึงดึกขนาดนี้ก็
ครับผม ครับผม
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับทุกคนนะครับถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันอยากเล่นแนวไหน
ครับ ผมผมอยากเห็นพี่เต้ยในในลุคที่แบบพอเห็นพี่เต้ยในลุคที่แบบว่ามันน่ารักมาทุกบทอะไรเงี้ยก็เลยอยากเห็นแบบบทที่แบบดุดุบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
อยากให้ฉีกบ้างอะไร
อืม
เออ
อย่างนี้
ใช่ผม
ดุดุยังไงอะคะเพราะว่าเขาเขาเป็นเขาเป็น
เออดูดูยังไง
showrunner เขาเป็นผู้จัดนะคะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอยากอยากฟังจากเขามาก
บูบูก็ได้ครับแอคชั่น
อืม
บูเลยเหรอ
ใช่
อืมแบบ
พี่เต้ยน่าจะใช่ใช่ใช่
แต่บุ๊กเต้ยไม่เคยเล่นบูบูเหรอ
ไม่เคยค่ะเคยเกือบได้เล่นแล้วค่ะที่วูดดี้ดีใจมากค่ะที่มัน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 ไม่มีมันไม่
เออ
อ๋อ
เกิดขึ้น
โธ่เอ้ย
ไม่แต่ถ้าเขาเป็น showrunner แล้วเขาจะจัด ซีรีส์หรือว่าหนังให้คุณเล่นบูบูคุณเอาไหม
ได้ค่ะ ถ้าเป็นเจฟทำนะเต้ยค่อนข้างมั่นใจในฝีมือเจฟ
อืม
เพราะว่าในเพลงที่เขาออกมาหรือว่างานที่เขาทำอ่ะ
ครับ
เต้ยรู้สึกว่าเขาแบบ standard เขาดีมากๆค่ะ
เออเนียบเนียบมากเลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เปิ้ล
เออ เอ้ยแต่นิสัยของเต้ยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบสดใส
เฮ้ย
ตลอดเวลาเลย มันมีมุมอื่นอีกไหมไม่มี
ไม่ไม่ได้สดใสตลอดค่ะพี่วูดดี้จริงๆเต้ยเป็นคนจริงจัง
อืม จริงจัง
ใช่ค่ะเป็นคนจริงจังจริงๆ
เป็นเป็นเป็น perfectionist ไหม
เป็น perfectionist ด้วยค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าก็คือพยายามเป็นคนชอบคุยกับตัวเองบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามเรียนรู้กับเหตุการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดว่าไม่ได้ไม่ได้สดใสตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้
อืม อืม อืม
dark
รายการนี้ไม่ใช่ดิทู Woody FM เอาใหม่สับสนรายการตัวเองเหมือนกันนะ เออโอเค
<laughs>
มา เป็นแล้วเฟลโลมา
ครับ
ได้เลยค่ะ
ฉันคือคนเดียวบนโลกหรือเปล่า ที่ไม่ขอพรดาวบนฟ้าเพราะไม่เหลือเรื่องให้ปรารถนา
แค่ฉันตื่นมาและได้พบเธอ ทุกๆเช้าข้างกันเสมอ นอนกายขาเธอในตอนสาย ก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันไม่เคยว่าเวลาเปลี่ยนไปหัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันไม่ว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เย
เว้
้ nice
ตอนนี้ของคุณเต้ยผลงานอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าค่ะ จะม
จะมีอะไร
ี
อะไร
สิ่งหนึ่งที่เต้ย proud มากๆดีใจมากๆค่ะ
อะไร
แต่ว่ายังบอกไม่ได้ค่ะ
อ้าว
<laughs> พูดเพื่อ
พูดเพื่อ
พูดเพื่อใช่ไหมคะ
เขาไม่พูดเขาไม่เกิดกันอย่างนี้
อันนี้ไม่เรียกว่าฝากนะพี่เต้ย
ได้โปรดช่วยติดตาม
อันนี้คุณต้อง spoil เท่าที่คุณนิดหนึ่ง
ติดตามจากทางไหนอะ
จะได้
มันเกี่ยวกับเรื่องดนตรีหนังเกี่ยวกับวงการไหมหรือว่ามันเป็นอ่าอ่า
เอ่ ม จะได้ร่วมงานกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่แบบเป็นความฝันของเต้ยมากๆค่ะ
ว้า
ก็คือ Studio on Saturn นะครับ
ว
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ค่ะ ชื่อ Enigma ทู
ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังอีกเรื่องหนึ่งให้ได้ติดตามด้วยค่
ครับ
เออ นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าหลายคนนะครับ
ะ
เพื่อนๆในวงการก็แบบติดตามต้องจะใช้คำนี้ว่าติดตามผลงานของเต้ยมาโดยตลอด แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาตาลดาก็เป็นอะไรที่แบบทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจที่เต้ยเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามผลงานของเต้ยด้วยนะครับ
ค่ะ
มีอะไรจะฝากครับคุณเจฟครับ
ครับผมก็ผมฝากภาพยนตร์นะครับผมเรื่องวิมานหนาม
อื
อืม
ครับผม
ม
เป็นอะไรยังไง
เอ่อเป็นภาพยนตร์ที่มีความแบบเชื่อเฉือนอารมณ์เยอะแล้วก็เป็นแบบพูดถึงเรื่อง
อืม
inspire จากความไม่เท่าเทียม
ครับ
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียม
อืม
หรือว่าจะเป็นเรื่องของชนชั้น
ครับ
เรื่องอ่าเพศเรื่องต่างๆทั้งหมดจะอยู่ในเรื่องนี้มันมี
ครับ
aspect หลายมุมมากก็อยากฝากด้วยเรามีเจฟนะครับผมเจฟซาเตอร์อิงฟ้านะครับผมแม่สีดาครับผมแล้วก็พี่เต้ยครับผมไม่ใช่เต้ยนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้
ครับ
แม่
อีกเต้ยหนึ่งนะครับผม
ย
อ่าแล้วก็น้องเก่งนะครับผมก็ฝากวิมานหนามด้วยครับผมก็ฝาก
ครับ ส่วนงานเพลง
ตอนนี้เพลงเพิ่งปล่อยอัลบั้มไปครับผมแล้วก็อีกจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นซีรีส์ Happy Ending ซึ่งผมเป็น
ครับ
Executive Producer แล้วก็เล่นด้วยครับผมก็ฝากติดตามกันด้วย
ครับ อืม อืมงานเยอะมากเลยคุณเต้ย
อื มสุดๆค่ะสุด
เราควรเป็นผู้จัดการเขาเนาะแบบว่า
ๆดีไหมคะ
เราจะไม่ต้องเหนื่อยติดตามชีวิตเขา
เนาะแค่นั้นก็พอแล้วก็ฟังเขาร้องเพลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหนูก็ happy แล้ว
แล้วก็เอาน้ำให้เขากิน ทั้งวันมีความสุข
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
ยิ้มค่อยๆ
เจ็บไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ๊ะ ใครเขินมาแล้วเจฟหรือเต้ยเอ๊ะงง
เอองง
งง
ผมก็งง
ครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาและไม่เคยรู้จักเต้ยจรินทร์พรหรือว่าเจฟซาเตอร์เลยนะครับ
<laughs>
นี่คือโซเชียลมีเดียของเขาเหล่านั้น เข้าไปดูนะครับเพื่อนๆน้องๆ
ครับผม
ค่ะ
ของผมเนี่ยน่ารักมาก
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆ ซึ่งหลังๆเนี่ยจะโพสต์วิดีโอเยอะเหมือนกัน
ผมเหรอครับ
ไหม
ผมก็โพสต์เรื่อยๆเรื่อยๆผมผมชอบแบบโพสต์แบบเพลงที่ชอบมาเล่นกีตาร์หรือร้องอะไร
เออ เออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกไปชอบดู
เงี้ยเออ เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะว่าต่อ
ก็ขอบคุณขอบคุณแขกรับเชิญประจำรายการ
ครับผมประจำเลยเหรอ
เขาเรียกว่าแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์
ครั้งที่สองอะฮะ
ประจำเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่ามาสองครั้งแล้ว
ครับผม
อืม
ปีหนึ่งก็คงจะมีหลาย ๆ ครั้ง
ครับ
เป็นแขกที่กลับมาได้อีกเรื่อย ๆนะครับเผื่อคุณเต้ยจะได้มีโอกาสแวะขึ้นมาแจมกับเราด้วยนะครับ
ครับผม
ว้าว
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเต้ยไหมครับ วันนี้มาเซอร์ไพรส์ที่
หน้าม้าน่ารักมาก
ว้าว
ก็ต้องขอบคุณเกียร์เซลประเทศไทยด้วยนะครับ ที่มอบรถ The Kia อี วี ไฟว์ มาให้เราขับในวันนี้นะครับไหนลอง
ครับผม
confirm ซิว่ามันดียังไง
จริงๆเป็นแบรนด์รถที่มันตอบโจทย์ผมมากๆเลยมันมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมมากคือมันกว้างนะแล้วก็มันแบบที่ชอบที่สุดคือมันแบบ
ครับ
good for environment
ครับ
เอ่อมันแบบดีสำหรับ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมอ่ะแล้วก็มันเป็น space ที่มันเป็นแบบเรารู้สึกว่าเรา safe จริงๆเราปลอดภัยแล้วมันเหมือนแบบมันทุกอย่างมันแบบ
ครับ
nice อะมันมันดีไปหมดทั้งเบาะทั้งอะไรอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะฝากทุกคนครับผม Kia อี วี ไฟว์ แล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์เขาด้วย
ครับ
ผมเองครับ <laughs> ครับ
เออ วันนี้วูดดี้เจฟและคุณเต้ย ไปก่อนแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยว้าวเต้ยขึ้นก่อนด้วย
ว้าว
ฉันคือคนเดียวบนโลกหรือเปล่าที่ไม่ขอพรเพียนอ่ะขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เราว่าได้อยู่นะ